ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเกมเดิมครับ Sword Art Online Memory Defrag นะครับ วันนี้จะมารีวิวคิริโตะนะครับ ธาตุน้ำนะครับผม หรือว่าตัวที่มัน ค่อนข้างจะห่วยนิดนึงเลยนะ ไม่รู้เป็นพระเอกได้ยังไง <laughs> เป็นพระเอกนะครับ แต่ว่าบันไดคง ทำออกมาให้ง่อยเองนะครับ ผมเพิ่งจะรีวิวกาชาตู้นี้ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็ ในบรรดา 5 ตัวเนี่ย คือคิริโตะเนี่ยแบบ เป็นตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดเลย แต่กลายเป็นว่าแบบเกลียดตัวไหนได้ตัวนั้นซะงั้นนะครับ <laughs> โอเคครับ ทีนี้ก็นี่ครับ ผมก็เอาไปเก็บ เอาไปฟาร์มเก็บเลเวลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เลเวล 80 ATTR เต็มนะครับ ทุกสาย ค่า status ที่ได้เนี่ย ก็ตาม รูปกาชาเลยนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูกาชาก่อน ค่าสถานะนะครับ HP 10,000 นะครับ 12,000 เอ้ย 10,299 กับ 10,300 เดี๋ยวนะ โจมตี 3,000 ครับ Critical 2,800 MP 200 ป้องกัน 2,129 นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวของเราครับ เนื่องจากว่าตัวของผมนี่ ใส่อาวุธเต็มสูบนะครับ HP ก็เป็น 13,300 นะครับ เพิ่มประมาณ 3,000 โจมตีก็เพิ่มจาก 3,000 ก็เป็น 3,950 นะครับ ใส่อาวุธ 3 ดาวครับ 3 ดาวกาชานะ เลเวล 30 ใส่ชุดเลเวล 40 นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องประดับเลเวล 40 ค่าสถานะที่ได้กันเนี่ยครับ เพิ่มมาพอสมควรนะครับ ทีนี้ไปลอง test กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ว่ามันกากเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปลองดูกัน อ้าวเกมโหลดนานจัง <coughs> อย่างตัวนี้แล้วกันครับ ลองบอสดูก่อนเลย บอสเลเวล 50 นะครับ เอาเลเวล 50 เพราะว่าเลเวล 80 นี่ยาก ต้องใช้ปาร์ตี้ดีๆนะครับ ถึงแม้ว่า ตัวคิริโตะเราเนี่ย จะชนะธาตุบอสก็จริงครับ แต่ทีนี้ว่าต้องใช้ปาร์ตี้ที่ดีมากนะครับ ถึงจะสู้ไหว ไปคนเดียวเลย ลุย
腕が鳴るな。弱点だな。必殺のソードスキル。今だ。
ในแง่โจมตีธรรมดาหรือว่า skill 1-2 เนี่ย เก่งครับถือว่าเก่งโจมตีแรงนะครับ อ้าวว้าว สังงั้น
やるな。
แต่ action เขาจะช้าๆหน่วงๆหน่อยครับเพราะว่าเขาต้องฟัน3ครั้งนะครับ ฟันซ้ายขวาแล้วก็ฟันขึ้น1ครั้ง เนี่ยเห็นไหมฮะ มันเป็น2 action 3 action มันก็เลยช้านิดนึง แต่ skill แรงครับ
弱点みたいだな。
ว้าวว้าว
敵をよく見て。
แต่พอสู้กับบอสเนี่ย จะเห็นชัดเลยว่า skill แรงมากเพราะว่าชนะธาตุนะครับ เพราะว่าบอสธาตุไฟนะครับเห็นไหมครับ จะมีโลโก้รูปไฟอยู่ตรงนี้
弱点みたいだな。
โอ้ย
今の攻撃は弾けない。回避するんだ。弱点みたいだな。
ดู skill 3ครับ จะตรึงมอนไว้อยู่กับที่ครับดูนะครับ คือใช้เวลาไล่นานมากแต่คือมอนจะอยู่กับที่เลย
弱点みたいだな。
จะดีตรงนี้ครับ ใช้ไปชุดหนึ่งบอสเลเวล50ก็สาหัสแล้วครับ
これで終わりだ。弱点みたいだな。
ถ้าเกิดเรามีปาร์ตี้ดีๆเนี่ยเราเป็นคนตรึงบอสปุ๊บ ให้เพื่อนใส่ skill หรือว่าโจมตีเต็มที่ได้เลยครับเพราะบอสจะโดนตรึงไว้โดย skill นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะครับ
のソードスキル。
คือถ้าวืดก็ ถ้า skill 3ไม่โดนเนี่ย
この調子でいこう。
ยืนอย่างนั้นค้างยืนค้างไปอย่างนั้นประมาณหลายวินาทีนะครับบางทีอาจจะโดน damage จากมอนตัวอื่นด้วยนะครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปลุยโหดๆเลยนะครับ เดี๋ยวไป test ให้ดูที่บอสเลเวล80เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ปาร์ตี้แบบไหนนะต้องลองดูนะครับ เลเวล80ครับ EX ครับ ไฟล์ปาร์ตี้ครับ ไม่มีตี้เดี๋ยวหาเองแล้วกัน ไม่มีก็ต้องตั้งตี้ครับ Form Zero Party แต่ถ้าไม่มีคนเดียวเดี๋ยวข้ามนะครับต้องดูก่อน แล้วเวอร์ชันของอังกฤษเนี่ยเซิร์ฟเวอร์อังกฤษเนี่ย ปาร์ตี้ที่เอาไปลงบอสได้เนี่ยไปได้แค่คนเดียวนะครับมันเลยค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า อย่างเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยบางครั้งก็เอาไปได้3คนนะครับ เอาในปาร์ตี้เราไปได้3คนแล้วก็บวกเพื่อนๆอีกก็เป็น9ตัวนะครับ ก็ จะง่ายกว่านี้นะครับตัวนี้ก็เลยดูยากนิดนึง โอเคครับ ตี้เลเวล80นะครับ ดูว่าจะไหวไหมนะครับลองดู
さっさと。
ด่านลูกน้องดูไม่มีปัญหาครับ ด่านบอสเนี่ยแหละครับที่เป็นปัญหา อุ้ยโย
許さこれで決める。
อย่างนี้เราก็ตึง ด้วย skill 3เนี่ย ก็ถ้าว่าเราตึงบอสปุ๊บเพื่อนก็จะระดม skill ได้เลยครับสบายมาก เพราะว่าเรา action skill นานพอสมควรครับ รอบนี้ได้ปาร์ตี้ดีครับ ปาร์ตี้ที่รู้งานนิดนึงนะครับ เลยทำให้ง่ายครับ
次もこの調子でいこう。
จบได้ระดับ S ด้วย1นาทีนะครับ คือข้อดีของเขาก็มีครับคิริโตะเนี่ย ก็คือไปตรึงบอสได้นานมากนานจนแบบเพื่อนเรา ใส่ skill จนตายเลยก็มีครับ ก็ค่อนข้างมีข้อดีข้อเสียเนาะ เดี๋ยวไปลองแบบ VS บ้างนะครับ ไป VS กับใครดีเดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะครับ โอเค ออกก่อนแล้วกันนะครับ Quest อ๋อลืมบอกเหตุผลนะครับ ถ้าว่าปกติผมแนะนำในตู้ที่แล้วว่าไม่ต้องกดใช่ไหมครับ คือตัวละครหลักของผมเนี่ยที่ได้มาตัวแรกเป็นลีฟ่านะครับลีฟ่าเป็นธาตุลม4ดาว เอาไปสู้บอสเมื่อกี้เนี่ยบอสเป็นธาตุไฟนะครับ มันค่อนข้างจะแพ้ทาง แล้วก็ ว่าเรียกว่าไงเดีย ไม่สามารถจบ quest ได้แบบ ง่ายๆอะไรเงี้ย ก็เลยต้องเอาต้นน้ำมาช่วย ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า skill น้ำเนี่ย มันชนะง่าย แล้วก็ตีแรง เพราะว่ามันแพ้ทางตรงๆนะครับ เดี๋ยวลองมา vs กับคิริโตะนะครับ เดี๋ยวเอาตัวอื่นไปด้วยนะกันเหนียวเนาะ โอเค คิริโตะ vs คิริโตะครับ แต่คนละเวอร์ชัน
さっさと片付けよう。
เอาเลย ลุย
これで終わりだ。
เนี่ยครับ ถ้าโดน skill นี้ไปก็ขยับไม่ได้ ต้องอยู่กับที่นะครับ ถึง skill จะเบาบ้าง บางฮิตก็ ถือว่าดีอยู่แล้วครับ
スイッチスキルチャンスだ。これで終わりだ。
ใช้2 skill ก็เกือบ30วิแล้วครับ
スイッチしよう。
Parry ง่ายด้วยครับ จังหวะ parry มันจะ ผมเรียกว่าไงเดีย
これで終わりだ。
เอ้าหลบ เนี่ยครับ ถ้าไม่โดนมันจะอย่างนี้เลยครับ อย่างที่เห็นเลย แต่ถ้าอันนี้ ตัวคิริโตะวิ่งเข้ามาหา skill เองครับ
パリーはタイミングに気をつけろ。
เอ้าว้าวแล้ว
ここだ。
เอ้า <laughs> บทจะไม่โดนก็ไม่โดนก็มีครับอย่างเงี้ย โอเคครับ
よし、次もこの調子でいこう。
ก็จบเพียงเท่านี้ครับรีวิวนี้ ก็จะบอกว่าทุกตัวมันมีข้อดีข้อเสียเนาะ ก็เก่งหรือไม่เก่งก็แล้วแต่ระดับคนที่ว่า อยู่ที่ skill คนเล่นด้วยนะครับ ถ้าว่าคนเล่นคล่องหน่อยก็ใช้ตัวนั้นจนชำนาญเนี่ย ก็ถือว่าง่ายอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าคนแบบไม่เคยเล่นเลย มาจับก็คิดว่ามันอาจจะ เอ้ย skill มัน ช้าไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆมันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่า มันจับ unit ได้อยู่นานมากนะครับ จับบอส จับอะไรเงี้ยให้เพื่อนลุมสกรรมได้ มันก็มีประโยชน์นะเนาะ สุดท้ายก็ ขอให้โชคดีแล้วกันครับ ผมเปิด ไป 250 เพชรนะครับ 11 ครั้ง ก็โผล่ออกมาตัวเดียวเนี่ยแหละครับ โอเคครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ